เราวีโอ ลงหน้าลงหน้า
វាមានវាមាត់ផងវាមានមាត់គាត់
สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ พี่นาสวัสดียูทูบเบอร์
ว่านัดใหญ่
<laughs> มีแต่ผักน้ำพริก
ตอนดีเจไม่ขาย
ชาติที่แล้วเป็นหนอนเอากินแต่ผัก
นนท์ก็บอกแม่เป็นหนอนกินแต่ใบไม้น่ะ เห็นตั้งแต่เกิดจนป่านนี้ก็กินแต่ผัก เดี๋ยวจะไปสอยมะพร้าวต่อ
สอยมะพร้าวทำอะไร
กินน้ำมันสด
ปล่อยทำไมขึ้นเลย
เออก็ขึ้นเลย
ๆมันสูง
เจอตุ๊กแก
ប្តីអត់បាយទៅ
หึ
អាប្តីគឺដេញងើបដេញតតតិច
จ้างไอ้แคะขึ้นเลย
อืมอดบายแล้วมาพวกนี้
เอาขึ้นได้เหรอ
เดี๋ยวมันไม่ได้ตกหรอกมันเมา
เราเฉยเลย
เดี๋ยวเองรับผิดชอบ
เมื่อก่อนหนูยังขึ้นเองเลย
អា ប្រពន្ធ ថៃណា ក៏នៅទៅ មើល
เหรอขึ้นได้ด้วย
อ้าได้เลยกลัวอะไร
ฉันฉันก็ขึ้นแต่ฉันเก็บไม่ได้
ហើយ អូ ធនណាបាន
เพราะว่า
แล้วลงไม่เป็นด้วยขึ้นได้
អាឃ្លាន អាឃ្លានហើយនោះ
ตอนเด็กมีความ
ไถออกมาเลย
มีความซนเยอะมีแต่แผลเนี่ย
เอา
ตอนเด็กนี้
អា ឃ្លាន ផរែង ហើយ
อยู่แต่บนต้นไม้
อืม
เขาใช้ไปเลี้ยงควายก็อยู่แต่บนต้นไม้
โวยวายขนาด ตัวเล็กตัวเล็กออกมาตัวเล็ก
เมย์ตกจากต้นไม้แกล้งตาย ตอนนั้นอะ
ตัวเล็กออกมา
เออแล้วเพื่อนก็เอามดแดงไปเคาะใส่
เจงโวยวายเลย
เฮ้ย
แจ้งตายอะไรนี่ไปเลี้ยงควายด้วยกัน
ตัวเล็ก
สาม
ลูกตัวเล็ก
สี่คนมาถึงวัน
เราตรองว่าเอง
แย่งกินน้ำเนี่ยมันกินถัง
ใจงมโรยวะ
ถังใหญ่อย่างนี้กินเสร็จ
แกงรู้มันเรียกแกง
ไปเลยอ่ะ ตึ้งเลยอ่ะล้มทั้งยืนหนูแทบช็อก
นับที่บายว่าเจ๊เก่งมา
ก็เหนื่อยมาแล้วก็เขาเขาให้พักก่อนใช่ไหม
เออ จำเลยฝังใจเลยอ่ะ
ดูละวันรูปตรอง
พี่น้องก็พากันร้องไห้ ว่าวันตาย
ถุงเงินจะอาบได้
ไม่ใช่
โอเคลง
เขาซื้อลองยังตอนนั้น
น้ำมันเป็นอะไรมันจุกหรือเปล่ามันลงตึ้งไปเลยอ่ะ
ได้เตี้ยตัว
ไม่ใช่มันเป็นจริง
เป็นจริง
เงิน ออกไป
พี่น้องแย่งกันกินน้ำไงแม่วินอ่ะ
โอ้
แย่งได้ก่อนเขา
เชื่อปกติ
ไป บอกว่าใครวิ่งถึงน้ำก่อนได้กินก่อนวิ่งถึงก่อน
เออ
พอถึง
ขันละ ขันตั้งขนาดเนี้ยเขาตุกตุกตุก
เออ เออแล้วก็ล้มเลยเออ
ล้มตึ้งไปเลยอ่ะ
ตอนนี้ใครถึงก่อนก็ไม่เป็นไร
มีแต่กรรม
เออ ไม่งั้นวินไม่เกิดหรอกป่านนี้
วิ่งกลับบ้านแข่งกัน
มันว่าอีกบาลังสลนะ
มาจากป่าเนาะ
อืม
สบายรีบอยู่ใจ
ยังวิ่งมาถึงก่อนเขา
เรียกแจ้งรู้ใจ
ในชาตินะมันชอบแกล้งนะ
ว่าไปตัวนู้นว่าเลยใจนี่ใจ
เรียกพี่น้องเข้าผ้าห่มแล้วมันตดใส่ ในเราไม่ให้เราออก โคตรเหม็นเลย
ตัวตรงกันเลย
คลุมผ้าห่มแล้วก็ตด
เออ แกล้งพี่น้องอันดับหนึ่ง ป้าก็ห่วงยายยงเนาะไม่มาสักที
เนี่ยชอบแกล้งไอ้นาแล้วไอ้นามันจะไปบอก
เออ
แกล้งยังไงจำไม่ได้แล้ว
นี่ก็โดนด่าตลอดเลยเขารักไอ้นา
พูดง่ายๆลูกสุดท้องขี้ฟ้อง
เออไอ้นี่ขี้ฟ้องที่หมายอะไรอะไร
จำไม่ได้
ใครแตะไม่ได้เลย
อะไรก็ อะไรอะไรก็ไปบอก
ตาก็จะตีทุกคน แกล้งน้อง
ยกเว้น ยกเว้นมัน เคยครั้งหนึ่งตาตีวิ่งขึ้นต้นมะพร้าวเอ้ย
ใครไปตีได้ โดนย่าด่า ย่ารักที่ชาติ
เธอทูนมากยา
เอออิลเมื่อถอยจับภาพตุ
พ่อเป็น
<laughs> ได้เต้นเย่มันมือกลองได้เอา
โอ้กูจับตุ
เออทำยีเหมือนเลย
เกิดมาสบายเลยอยู่แต่หลังควายกับอยู่บนต้นไม้
ลวดลวดยังไงเอาคือจะมือโอ้ยกลอง
เออโหเถอะ
ตาตีตาตาตีตาชอบตี
ไปบ้านคน บ้านตะโกนเจ้าจะเอ็ดเอาอระ
ตาตีเก่ง
แต่คนเจ้าโมโมบายแล้ว
เมื่อกี้ตายังบอก
เนี่ย
รักลูกไม่เท่ารักหลานหรอกหลานรักมากกว่าลูก
ไอ้บ้าไม่ยอมอะไรคือ
เฮ้ย เฮ้ย
ลุงโดนหนักสุด มัดมือมัดขาติด
อ๋อที่เทศา
มัด
ต้นไม้
เนี่ยเรื่องของ
ต้นหมาก
เผา
คุณ
ค่อยค่อยหลังมามดแดงมาเคาะใส่อีก <laughs> ทับเสียบเลย
เออมันเอาเนี่ย
เรื่องที่เขาเนี่ยนี่ปัญหาต่างคนเราถือที่มาที
ขึ้นบันไดเสียงดัง อย่าแอบอยู่ใต้บันไดนะ ปิ๊
ไอ้นี่คืออะไรเลย
ตียังแรงเลยอะจำเลยอะ
เขาสอนลูกอย่างกับชาววังเลยนะ
ปัญหาเยอะนี่มันเยอะนี่
<laughs>
นั่งไม่ดีก็ด่านั่งไม่ดีก็ตี
เออ
เดินเสียงดังนี่ฟาด
เดี๋ยวกำลัง จะคนคน
เรือ
ก่อนจะ
ทำ
เขาจะ
ถอยก่อน
ทำเรือมัน
มีเป็นอะไร
จะ
ปัญหานี่ใช่
เรียกแส้หรือเปล่ามา
เออ
อืมทำไว้อะ
หวายหวาย
เจ็บมาก
หวายตอนนั้นทำหวาย
นั่งไม่สวยฟิบ
คนวันละคนคน
พี่เคยโดนนะติดหนังฟันฟ้าหน้าดำไปดูบ้านยายปราง
ใช่ โอเคเอาว่าแล้ว
เรียกไปเกี่ยวข้าวบอกว่าขี้เกียจแค่นั้นแหละ
ถ่ายเอาที่ลำ
พาวิ่งอ่ะเชือกผูกไฟอ่ะ
อืมฟาดเลยอะ
ฟาดหลังจนลุกไปกับทรายอ่ะ
เหรอ
อืม
เป็นสลบอ่ะ
มึง
ไม่สลบพอลุกได้อีกฟาด อืม
หนูโดนนี่กะลามะพร้าวลูกมะพร้าว
ชอบ
เนาะ
ไปดูหนังเหมือนกันบ้านเขาบ้านเราไม่มีทีวี
กลัวตั้งแต่บัดนั้นเลยไม่กล้าพูดคำขี้เกียจอีก
บ้านเราไม่มีทีวีให้ไปเลี้ยงควาย
อืม
เราจูได้ใจ
ไม่ได้เลย
ก็เถียงเขาบอกว่าโอ้ก็อยากจะดูหนังมากอ่ะให้ดูหนังมากไม่ได้เหรอหยุดก็ให้ไปเลี้ยงควาย
นอนนะ
อืม
นู่นกะลามะพร้าววิ่งไล่ ไล่ โดนโดนหลัก
ตานี่เลี้ยงลูกแบบโหดมาก
ไปฟ้องแม่ แม่ก็ว่า
อ๋อเด็กเออเนี่ยเรียนมา
แม่ไม่ตี
แม่ไม่ตีแต่แม่ขี้บ่น
แม่ใจดีพูดไปอย่างนั้นแหละแต่โอลูกจะตาย
อืม ก็องค์กรเจ็บก้นแกะไว้พัง
เฮ้ย
แกะไว้อย่างตา
เอ๊ะ
ฮะ
คน เราไว้
มีปตาตะครอนกับไว้ก้นได้ไง
โอ้ยประวัติครับ
เอ๊ะ ไว้ไว้ยาเด้อ
โอ้
คือไว้คือไว้สลายเจ้า
แค่เองเคยโดนตีเปล่า
ก่อนนะแม่เอาเฮ้ย
ฮะ
ฮะ
ทาไว้โกนกีไว้โกนกี
เคยโดนตาตีเปล่า
ตอนนะ
อันกี้เยตา
เคยโดนพ่อตีเปล่า
เยตาไว้ไว้สลาย
เอ้ย
ไม่เคยโดนเหรอ
เด้อ
ลูกสุดท้องไม่โดนแล้ว
โอ้
เคยโดน
ไว้ครั้งมันไว้วันวันนาแต่
เคยปั๊มน้อง
ฮะ
ลูกสุดท้ายอันนั้นดีเอาดีอันนั้น
เคยโดนครั้งแรก อ่า รถไฟอ่ารถไฟมูนมูนเลย
ต้องมา เอาไว้เกินเหตุ
มูนทนไม่ได้เลยครั้งแรก
ไปวันนา
ตอนนั้นตีปาเอง
มันตีเก่งมาก
เอาไว้เกินเหตุ
มันเองอมเยอะอมตอบ แม่เอาไว้โกน
ตีแต่เขามีเหตุผล
ไว้มาเมื่อ สไลด์ใบบุญชนะ
จะตี
ดีอันนั้น
ไม่ไปให้ยายยง
ได้ไง
ก้น
เปล่าอ่ะ
อันนั้นก้นโนส่งไหน
มันไม่ไว้เราจะอย่างแย่
ฮะ ให้เอา
เฮ้ย
เก็บแล้วไม่กินหรอก
แต่กูเจ้าก็จะ
ด่าเลิกมาเด้อ
ตีได้ตีเอาหนูทนไม่ได้
ไอ้ไว้โกนรอนึกอันนั้นวันนา
ส่วนมากป้าแต่แม่
แต่อยากคุณมุนก็
แต่แม่แม่ตียังถือว่าน้อยกับพี่สาวพี่สาวตีเยอะกว่า
อาบลง
อ่ายอมรับอะหนูตีลูกแรง
โอ้ยดี
นึกสงสาร
ลูกลูกเล็กน้องลูกเออที่สามอนิชาติ
นอนแล้ว
อืม
ฮะ
นอนเอาหมูไป
ชุดอนัตกุล
ครอบไว้ไฟผีหน่อย
บีมสลับรู้แล้วเวีย
ให้ไฟโย
หนูอะโดนเยอะ
เฮ้ย
ครอบไว้
ไม่ใช่มาเองหรอก
พอจำได้ว่าตีหนูอะเยอะหนูอะโดนเยอะเหมือนกัน
เออวันสองวันไว้สิ รถปูนเดินสลับ รถจะมองใช้รถลงสวัสดิ์
แล้วหนูล่ะ
ร้านก็สวรรค์ไว้กี่
อืมโดนมะนาวกัด
วันหน้าน้องในชาติหน่อย
มันตุยไว้
โดนเยอะเหรอ
ชาติอารึง เอาน้องเดชนะตัวเสรโอ้ยมือก็ใบ มันได้ทำแม่กี่เปรโกนโอยโมโซโกนโอ้ยเอาก็มันเด้ง เฮ้ยถ้าเรียกดวนหอย โอ้โนตอโนโถยถ้าแต่คนโนมีมันเถอะโอ้ย ไว้แต่ไปเจ้าแต่ปีนี้ ដល់ឡៃដូចសៃឡៃ
จำไม่ได้แล้ว
អូ សុភេទកូនឡើងไว้រួច
แต่แง
អណ ត់អណត់នៅសវៃ
ตัดเวียมันเตราเหรอเวียมันเน
โนหลบเก่ง
ไม่ช้าไว้ย้อนไว้ย้อนดื้อ
หรือว่าจะตีปุ๊บวิ่งหนี
เอาเราเองแม่เราเองเรื่องเองทำเตือน
บอกวิ่งไหว
เออสนอเออ
หลบเก่งเขาบอกหลบเก่ง
เอาสนอตึกត្រក់ទឹកភ្នែក គេ ทำ
ไอ้วันมันฉลาด
จากเวียบ้านอยู่เวียวดิ
เรือยุบ วันยงบ้านชาวบ้านไว้ที่เวลาปีนี้นี่เฮ้ยปากหลังเฮ้ยน่าไว้เข่งดีคนกง
โอ้โดนครั้งหนึ่งเกือบตาย
เฮ้ยมันตื่นเฮ้ยโกนมันนี่อะไรมาหรือเพื่อตีเพื่อกันเล่เนี่ยเจอไว้โกนโต
ไหว เอาไปโคนมามันจะ
สนอกโกนเฮ้ย
ใจเยี่ยมมันเลย โอ้เจ็บ
พอตัวโกน
กินจะ
แต่อะไรแค่ตีไปอันไป
ครับ
กินนะมอง
ไป
ได้หรือยังมะพร้าว
นอนนอนนอนจะได้กินนิ้วแทนไหมอ่ะ
โอ้เหนียวว่ะ
น้ำมันอย่างเงี้ย
น้ำยังไม่ค่ะ น้องครับ
อ่ะช่วยช่วยช่วยหนึ่งสองสามใส่กำไลเพชรมาผ่ามะพร้าว
โอ้
อ้า เฮ้ยกินน้ำได้
ยน้ำกินไม่ได้แล้วมั้ง
โอ
เออกิน้น้ำมัน
เสียดายมันแตก
เออเดี๋ยว
น้ำขุ่นหมดเลย
กินเลยเดี๋ยวเบนทำใหม่นี่อันนี้ไม่แตก
อืม ได้น้ำผึ้งแล้วแม่คุณเอ๋ย
เอออันนี้อร่อยเดี๋ยวไปเอาอีกลูกนึง
น้ำผึ้งจิ้มนะกับเนื้อมะพร้าว
ป่านี่แบกเอาหอย
ใช่
คนที่
อะไรเธอหนูปูด
โล่งกี ไอ้เสลอไปอ้อยกีเธอเคลาโจก នោះមែនថាចង់បានទៅដល់ទ្រុងនោះគេឈួរ
ยายระวังหล่นใส่
โอ้ยวินรับวินไม่กลัวเหรอ
สลบเลยนะ
เออ
ถอยถอยถอย ยังไม่โดนเลย
แตกกัน แตกกัน แตกใน
ว้าย ใส่
หวานไหม
นี่เทใส่นี่วัน
อ่ะ
แม่ไม่กินก่อนนะแม่กินก่อน
เทใส่ก่อนกินไม่หมดหรอก
ก็เทไปกินด้วยกันอะ
เทไว้เอาหลอดดูดกินด้วยกัน
โอ้ลูกมันเลยเลยอ่ะ
โอ้
ไม่แก่ว่ะใช่ไหม
อร่อยดีนะมันซ่าซ่าหวาน
แก่ นี่มันแก่มา กินเลยนะ
อืม กินน้ำกับหม้อ กินเหล้ากับจานก็กินมาแล้ว อันนี้กินเหล้าไอ้กินน้ำมะพร้าวกับหม้อ
โอ้
ชื่นใจ
อร่อย <laughs> น้ำเยอะมากเลย <laughs> ดูคุกเนี่ย เมาวะ <laughs> อันนู้นแก่อะไรวะ
หนุ่ม สาว
มะพร้าวห้าววะ เฮ้ยเสียแล้ววะ น่ะ
พาครึ่งตุ๊บเลย เอ้ย เอ้ย เสียปะ
เรือนะ
เสียไหม
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเหมือนแม่ตอนนั้นผ่าออกมาเป็นนมข้นเลยเป็น
ทำไมมัน
อืม
โจ๊กเลย
ใช่ เน่า เน่าข้างใน
มันไม่เน่ามันเป็นเหมือนกะทิอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เอาไว้ให้ยาย
มันกะทิปะ แล้วไม่มีอ่อนเลยเหรอ ฮะนะ
อืม
ไม่มี
ยายหยิบมาลูกหนึ่งอะ
ไหน
เหลือคุกอยู่ที่ไหน
อ๋อ อันนี้ก็ ยังไม่ตื่นเลย
อันนี้ลูก
นอนค้างดึกมั้ง
นี่ลูกที่สี่ ไม่ใช่สี่ลูกที่หก ลูกมะพร้าวลูกที่หกค่ะ อร่อยมาก น้ำหวานเจี๊ยบซ่านิดๆ ป้ายงมาแล้ว ไหนซาบิล่า
อันนี้เนื้อมันแก่ว่ะนะ นี่ต้องให้อ้วนกิน อ้วนชอบกินเนื้อแก่
มีมีหลอดเปล่า มีหลอดปะในรถ ขอหลอดหน่อย กินน้ำมะพร้าว อาบังค่ะอาบังอาบังชอบไปแต่วัด อาบังกินหมูกินเหล้า <laughs> อาบัง <laughs>